สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันเด็ก วันเด็กแห่งชาติ สวัสดีปีใหม่ ปี66วันเด็ก 2566มาลง มาเซ็น ก่อนสิเข้างานก็มาเซ็นชื่อแล้วก็ เซ็นชื่อเอาแลกเอาคูปองไปแลกกิน
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ยายลีพาเพลิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูเป็นนักเรียนนะคะ
ค่ะ
หนูขโมยลูกโป่งก่อนนะคะ
โอ้หนูทำไมชอบขโมยลูกโป่ง
หนูขโมยลูกโป่งไปให้ลูกหนูค่ะ ลูกหนูแอว
ลูกหนูแอว ลูกหนูเยอะ
ลูกหนูแอวค่ะ หนูขโมยลูกโป่งก่อนนะคะ
ใครเอ่ย ใครเอ่ยว้าหล่อจังเลย เออ หล่อจังเลยว่ะ เออ
กล้าครับ
ออก้าออก้า เออ
อ๋อแนวหมูจ้ะ
เฮ้
แนวหมู
เนี่ยหมู
ชุดงามเลย
เออเนี่ยครอบครัวเพิ่น ครอบครัวคุณครูก๊อฟ มาทั้งครอบครัว ลงทะเบียนเอาไปแลกกินแม่ นักเรียนนักเรียนนักเรียน เพิ่นนักเรียนเพิ่น
ตุ๊กตาบอ มาเขียนมา
มาเที่ยวงานวันเด็กฮะ มันก่อนบ่ทันมา พ่อไปหับอยู่ พ่อใหญ่ไปหับอยู่ ออสการ์ออสการ์ก็มา มังกรก็มาแต่ยังไม่ถึง
เดี๋ยวหนูกำลังสิไป
อ๋อเบิดแล้ววันนี้แรก
ฮัตมาฮอด
บ่ สวัสดีค่ะ โอ้มองสวัสดิ์ระบายสีเล็กน้อยให้อยากสบาย ให้อยากระบายก็ระบาย
เขียนชื่อแล้วบ่ลูก
เขียนชื่อ เพิ่นเขียนเหรอ
เขียนอยู่นี่อีกลูกหลานเขียนอยู่นี่อีก
เขียนบ่สมองเขียนบ่สมองลูกเขียนบ่สมอง เขียนน้ำนมนักเรียนเขียนน้ำนักเรียนผู้ใหญ่เพิ่น มาลงชื่อ โอ้ มาเป็นตะม่วนแท้เว้ย <laughs> เออ พาลูกพาเต้ามาระบายสี เออ นี่หลานน้อยนี่บ่นี่ หลานบ่ ฮะ นี่บ่ ยิ้มดูลูกหลานยิ้มดู งาน โอ้ย สวยๆ อยู่ ป.ใด โอ้ อนุบาลมาผู้ใหญ่แท้ เออ เอาเป็นเด็กน้อยอยู่ซะบ่เฒ่า เอาว่าเป็นบ่าวแล้วบ่แม่นติ มีแต่สวยๆ มีแต่คนสวยๆ เอานักเรียนบ่นี่ ไปผู้สาว อีหยังน้อ ผู้สาวบ่ เอาว่าแม่นผู้สาวนั่น ว่าแม่นซะบ่น่ะ โอ้ โอ้ ม่วนวัยรุ่นมันก็ต้องเอาม่วนนี่เนาะ ระบายการ์ตูน เออ ตัวนี้ตอบปัญหาบ่ตัวนี้ เออ ตอบบ่เป็นดอก ตอบปัญหาว่างนี่ ระบาย
มาลงชื่อระบายแล้วบ่ลูก
มา มาที่หันแล้วแม่ ตอนนี้สมโออยู่หันไปเอากันดอก ไปลงชื่อลูกหลานไปลง
ไปลงชื่อระบายสี
ไปลูกไป
แล้วก็ตอบปัญหา ตอบปัญหาก็สิได้ขนมซะแล้ว นี่เฮ็ดหยังว่างนี่ เออ ว่างนี่เฮ็ดหยังนี่ สนามนี่เฮ็ดหยัง เก้าอี้แย่งนั่งนำบ่ อ๋อ เก้าอี้ดนตรี โอ้โห
บ่เต้นดอกมันสิตก
นี่ไม้
มันบ่อยขึ้น มันบ่อยขึ้น นิดหน่อย มันบ่อยขึ้น
เพิ่นให้แต่ผู้ใหญ่ขึ้นบ่
ระบายบ่กลัว
มันคืออะไรเนี่ย
มันคืออะไร
มันคืออะไรเนี่ย
สอนใจจ้า แม่เอาไปใส่
โอ้ ไประบายแล้วให้บอลมาฮอด ยังมันฮอดเลย
จ้า จ้า ยิ้มหวาน
สวัสดี สวัสดีจ้ะ เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนจ้า จ้า
สวัสดีจ้า
จ้า เร็วๆ จ้า
โอ้ย ยิ้มหวานอย่างเดียว ยิ้มหวานอย่างเดียว เออ พุ่นทางข้างในนั่น พุ่นไปทางในพุ่น บ่ไปทางนอกพุ่น มองหนทางเข้านั่น วางหั่นนั่น แลกเอาคู เอามาแลกคูปองเพิ่น เจ้าหน้าที่เพิ่นนี่
เบียร์ไว้
เก้าอี้
รอบละลา
รอบละลา รอบละลา สวัสดีครับ ผมบ๊ายบาย เออ บ่ เอ้า เบื้องหลัง เบื้องหลัง แงะเบื้องหลัง เดี๋ยวทำใหม่ ทำใหม่ มันบ่เห็นหง เออ เออ ไอติมมีแล้วจ้า สองถังแล้วจ้า สองถังแล้วจ้า
บอกง่ายเนี่ย อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยไหม เออ อร่อย เออ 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 มันหิวเหรอเนี่ย เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็อยากคือกัน เออ
เอาเนี่ยไว้ให้ก่อน เสียงแนวนี้ก่อน
แจกอันน้อยๆ ซะก่อน
โอ้ย
นี่แหละผู้มาแจก
มันแจกงามงาม
เออ แซ่บแซ่บ ไอศกรีมก็ได้
ติดต่อได้เด้อทุกงาน
เออ
เอาลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เอ้า คือไฮบานี่ คือไฮบานี่ เอ้า เอ้า เออ ว่ามันอยากลงมาจาก โอ้ โอ้ บ่อยากให้หมู่เต้นนำเพิ่น เผื่อเป็นจำนวนแท้ เออ บ่อยากให้หมู่เต้นนำบ่
ด้านหลังเวทีเลยนะครับ
ส่งสัญญาณมาบอกแล้วนะคะว่าพร้อมมากเลยค่ะ
หลายหลายพี่น้อง อบต.
มีแต่คนสวยๆ
ตื่นแต่งหน้าตั้งแต่ตี 2นะคะ
มาในชุดการแสดงที่มีชื่อชุดว่ารำดอกบัวนะครับ
ใส่กูที่มึงนั่นเนี่ย
จากโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงนะครับ
ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการสิริทัศน์คูณภาคนะคะ และก็คณะคุณครูของโรงเรียนบ้านน้ำเกี้ยงนะคะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคำพูนขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ น้องๆพร้อมหรือยังคะ
ลำดอกบัว ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดแท้
เมืองอุบลงามหลายหอมหอมใจพระราชไปทำดินแดนแม่น้ำมูลไหลกำสมญานามเมืองบัวงามชธานีมีที่เดียวในสยามใจคำสอน ใจงามเรื่องละเบือเลือนามว่างามแท้เมืองอุบล
โรงเรียนพยาบาลเมืองพยาบาลเพิ่น เมืองพยาบาลนี่พยาบาลมันน้ำเกี้ยง พยาบาลเพิ่น ลูกบ้านเพิ่นเนี่ย
วรนี้เป็นพิธีมงคลชาวประชาเมืองอุบลได้แห่หกยังพรรษา แส่สองได้มวนซื่นทั่วได้สลอง ปีนาเปิดอุราได้พาซื่น พึ่งเทละดังมาละวอนแววตุ้มตื่นเต้นแถวแนวดำรำขบวนพิมพ์แขนละแล่นแตรดังมวนมีผู้คนเชิญชวนกันมาร่วมในงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมมรดก ธรรมตั้งแต่โบราณเบญจมามหาราชสืบสานสวยสุด
ขนมมาหลายแท้ ขนมน่ะขนมมานั่น ขนมมาหลายแท้ พ่อใหญ่ศรีสสตลอดกาล สสตลอดกาล
ให้เฮาน้องมีสารลีลงธรรม และภาษาเมืองหอ ปัญญา ยอนอพุทธาบูชาถวยสการองพระธรรม อย่างคมอันสุรีบารมี พวงทางในของ เอามาทำ ชีวิตเฮา ลองดีด้วยรัก
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดแรกรำดอกบัวจากโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงครับ อยู่ก่อนนะครับอยู่ก่อนนะครับ
ลงไปนะคะอย่าเพิ่งลงไปนะคะ การแสดงชุดนี้นะคะ เป็นการแสดงของโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะ ของงานศิลปหัตถกรรมที่ผ่านมาระดับเขตนะคะ
ตัวแทนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับเป็นตัวแทนเครือข่ายที่10เครือข่ายสถานศึกษาที่10กุดข้าวปุ้นกระบินนะครับเข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่ผ่านมานี้นะครับ
ในลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกบุญยังคมโพธินนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลข้าวปุ้นได้
เลยนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการแสดงชุดแรกก็ได้จบลง ยิ้มสวยๆครับ
อันนี้จากท่านลิขิตนารักษ์นะคะสจตลอดการขวัญใจชาวอำเภอกุดขอบคุณขอเสียงปรบมือท่านด้วยค่ะ และก็จะเป็นท่านไพบูลย์โพธิที่องค์การบริหารส่วนตำบลข้าวปุ้นหมู่ที่3นะคะ ได้มอบรางวัลให้กับน้องๆในการแสดงชุดนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
แอลลันปัดครับมาชมแอลของ ศูนย์เด็กเล็กวัดโกวาสีนะครับ วัดโกศรีวนารามนะขออภัยครับ
บ้านโคกล่องนะคะ ผู้ปกครองบ้านโคกล่องอยู่ไหนคะขอเสียงหน่อยค่ะ ป้าทำมาหลายแถ
มี FC มาด้วยเยอะเลยนะครับ
คือเป็นจะดีใจแท้ค่ะ
ระหว่าง
เป็นผู้ฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็พี่ดาวเรืองแสนนะคะ เมื่อนี้บ่มีคู่เนาะมีแต่นักเรียน
มา
พร้อมหรือยังคะน้องๆพร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วครับ
สาวเพลงพร้อมหรือยังคะ ด้านหน้าพร้อมหรือยังคะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆในชุดการแสดงแอลลันปัดค่ะ
เอวเริ่มมาแล้วนะครับ มากับความน่ารักสดใส
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะทึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยต่ำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่อการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า
น้องๆที่นั่งอยู่นะคะ
ตามเสียง
ออกมาร่วมแสดงได้นะคะ มาแอวลันปัดน้ำกันค่ะ สายแรงๆลูกจะได้รางวัลเยอะๆ
นี้ทางด้านล่างนะครับก็ได้เตรียมรางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นเอวของลูกๆของเราเห็นความน่ารักสดใสนะครับ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะทึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยต่ำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดัง
บ้านผมกองพนเอาแอวมาหลายขนาดครับ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด
เอาสายแรงๆเลยค่ะสายแรงๆแล้ว
เสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัดปัด จนแอวลันปัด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 
อย่าเพิ่งไปนะคะ รอรับรางวัลก่อน ไม่แอลดีแท้
พัฒนาเด็กเล็กวัดโกศรีวนารามนะครับ ศูนย์เด็กบ้านโคกก่องของเรานะครับ
หอมถ่ายรูปไว้แน่หอม
มีของขวัญมีขนมมีของรางวัลเพิ่มเติม มีรางวัลพิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับ อย่าเพิ่งลงไปนะ รับด้วยกันเลย มีขนมกระสอบใหญ่ๆเลย
ผู้ใหญ่ใจดีก็ยืนรอด้านข้าง
สำหรับการแสดง
วิลามาศนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลข้าวปุ้นอีกท่านหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลพิเศษจากคุณแม่ด้านล่างเวทีด้วยนะครับ มาให้กำลังใจกับลูกๆ
อีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านประเสริฐลุมทองนะคะ ได้มอบรางวัลพิเศษให้กับน้องๆ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดโกศรีวนารามบ้านด้วย
กดไลค์กดแชร์กดติด
ก็เป็นภาพที่เห็นแล้วน่าประทับใจนะครับ น่าชื่นชม
เห็นบอพี่บอกแล้วว่าขั้นเอลดีก็ได้รางวัลหลาย